เมื่อเช้านี้ เอ่อเลื่อนหน้าฟีดมานะคะเพื่อนๆ ก็มี การแนะนำนะคะการแนะนำสำหรับคุณเนาะ ก็ขึ้นมา ให้เฟื่องฟ้าได้ดูนะคะก็มีช่อง ของยายสุจ้ะยายสุ โอ้ผู้ติดตามหลักแสนนะคะเพื่อนๆ คำแนะนำสำหรับคุณโอ้ เฟื่องฟ้าจะ เลื่อนไปได้ยังไงล่ะคะ คำแนะนำดีๆนะคะ ถึงการทำคอนเทนต์นะคะทำคอนเทนต์ที่มันมีเนื้อหาสาระนะคะไม่ใช่ว่าเออทำให้มันผ่านๆไปในแต่ละวันนะคะเพื่อนๆ การที่เราจะมี ยอดกดใจยอดแชร์แล้วก็ ยอดรายได้เนาะมันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้น มาจากเนื้อหาสาระใน คลิปที่เราทำ ออกมาสื่อสารให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะให้ได้รับชมนะคะ คือคุณสุเนี่ยก็จะแนะนำเรื่องการทำคอนเทนต์ให้มันมีเนื้อหาสาระนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคำแนะนำสำหรับคุณเนี่ย <laughs> ของยายไอนะคะยายไอโอ้โห ผู้ติดตามหลักล้านเลยนะคะโอ้มาแนะนำ ช่องช่องแนะนำให้กับเฟื่องฟ้านะคะคือเฟื่องฟ้าจะต้องเข้าไปฟังสิ แนวแนวนโยบายเมื่อเมื่อเช้านี้นะคะคือ ของคุณไอซ์นะคะเขาก็มา เอ่อพูดถึงเรื่องคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ที่แบบว่าเออ มีมีหนึ่งคอมเมนต์นะคะที่เข้ามา เอ่อเข้ามาในช่องนะคะบอกว่าช่องยายไอซ์ <laughs> ทำ แบบเนื้อหาที่เขาเรียกว่าอะไรไร้สาระติงตองอะไรอยู่แบบนั้นนะคะอืมมันไม่ใช่นะคะ คุณไอซ์ก็ออกมา ให้คำอธิบายนะคะว่าการที่เราผลิต เนื้อหาที่แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ความบันเทิงนะคะความบันเทิง ถึงใครจะบอกว่าไม่มีสาระก็ช่างนะคะ เออใครจะบอกว่ายังไงก็ก็ช่างเนาะแต่ว่าเขาขออย่างเดียวคืออย่าไป อย่าไปพูด อ่าอย่าไปคอมเมนต์ให้ให้ร้าย เอฟ ซี ของเขาอุ้ยน่ารักมากเลยนะคะคุณไอซ์นะคะเมื่อเช้านี้เฟื่องฟ้าเข้าไปฟังนะคะความคิด ความ แนวสาระดีๆนะคะที่เราจะมาปรับปรุงนะคะแก้ไขเกี่ยวกับช่องของเรานะคะที่ให้ทำผลิต คอนเทนต์ที่มันมีสาระนะคะน่าดูน่าชมมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราเข้ามาเป็นครีเอเตอร์นะคะเราก็จะไม่หยุดความพยายามเนาะพยายามจะพัฒนา ต่อไปเรื่อยๆนะคะจาก การทำคลิป จากที่มันไม่มีเนื้อหา เราก็เริ่มทำที่แบบมันมีเนื้อหาสาระมากขึ้นเนาะ <laughs> ค่ะคลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ คือเราก็จะมาแนะนำเรื่องว่าเมื่อมี เฟซบุ๊กแนะนำสำหรับคนมาให้เราดูเนาะเราก็อย่าไปกดข้ามนะคะ เรานำเนื้อหาสาระในคลิปนั้นเอามา เล่าเผยแพร่ ในการแนวทางทำคลิปให้เพื่อนๆคนอื่นๆฟังต่อไปจ้ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะเพื่อนๆ